วิธีพับเงินเป็นขวัญนะครับ มาดูวิธีกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแบงค์50นะครับผมให้มีตัวเลข 9 และเลข 8 นะครับ วิธีพับนะครับ กลับด้านมานะครับแล้วก็ให้พับลงมานะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้พับอีกด้านนะครับ พับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นด้านบนนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กลับด้านนะครับ ให้กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้พับนะครับสันด้านล่างนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้เสมอกันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นนะครับรูปร่างนะครับแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้พลิกนะครับขึ้นมานะครับ ให้พับด้านล่างขึ้นมานะครับ ให้เท่ากับสันนะครับเท่ากับสันเลยแบบนี้นะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยม นะครับเอาแล้วก็จัดรูปร่างให้เข้าที่นะครับ ให้ได้นะครับ มุมนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็พับเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ให้เก็บมุมนะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับ เก็บมุมนะครับ สอดเข้าไปข้างในนะครับแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเราก็เอาไปใส่ในกระเป๋าเงินนะครับ หรือนะครับ ให้ใส่ในถุงใสนะครับ ก็มีนะครับข้าวสารนะครับ 21 เม็ดด้วยนะครับ ผมเนาะ วันนี้ก็บอกเทคนิคดีๆนะครับ ผมวิธีนะครับพับเงินขวัญถุง